สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาชม อุปกรณ์ลับดอกสว่านนะครับ ที่ต่อเข้ากับ สว่านนะครับ นี่ก็จะมีอยู่สาม สามร่องนะครับ ร่องแรกนี่จะเป็นดอกเล็กนะครับ จะเป็น สองถึงห้า มิลนะครับ แล้วก็ร่องที่สองก็จะเป็น ห้าถึงแปด มิลนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ส่วนร่องที่สามนี่ก็จะเป็น แปดถึงสิบสอง มิลนะครับ แล้วก็จะมี แหวนกับประแจมาให้นะครับ สำหรับ ไขนี่นะครับ ข้างในนะครับ เบอร์สิบครับตรงนี้ครับนี่ครับ ไขมันแน่นนะครับ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราก็ นำ หัวของ ตัวลับดอกสว่านนะครับมาต่อเข้ากับ หัวสว่านนะครับ เหมือนติดตั้งดอกสว่านครับ นี่ครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ ดอกห้ามิลนะครับ ร่องกลางนะครับ อันนี้ ห้าถึงแปด มิลนะครับช่องกลางครับ อันนี้ดอกก็จะใช้ดอกเจาะไม้นะครับ นี่ครับ คือดันเข้าไปตรงร่องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรับอีกข้างหนึ่งครับ หมุน ดอกสว่านให้ตรงกับ เจียนะครับ ในตำแหน่ง เดิมนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบ กับดอกที่เรารับแล้วนะครับ ใช้การได้ดีนะครับ ดอกสว่านนี้จะไม่ค่อยคมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลับดูนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูนะครับ คมนะครับ โอเคเลยนะครับ ถือว่าใช้การได้ดีนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ